อันที่จริงมันจะมีเลือดคางโค้งครับเขาเจ้า
จะมีเลือดน้ำ
แมนครับเลือดคางโค้งเขาเจ้าก็ก้อยข้านั่นเลยครับ
ก้อยเขา ช่วงมาที่ว่าคนขี่มังย่องจริงๆแล้ว
น้ำปากน้ำข้างบัน
สอนเลยเลย เอาไปสิ
โอ้ได้อยู่เด้เนี่ย
แซ่บ
แล้ว
บูย่า ไอ้กินปลาแดกกับขี่ง่ายผมมึงได้
อันนี้ก็เหมือนเพี้ยวัวอย่างนี้แหละ
เจ้าว่าเถอะ
เรียกว่าไอ้ ปึ๊บ
นี่ได้ไอ้
บูย่า
นี่บูย่า
ชนะ สวัสดีครับผู้ชมครับสแตกแดกตับมาเลยฮะ วันนี้ เดินทางมาศรีสะเกษครับพี่น้องครับตามคำ ท้าทายของเราเซียนหรั่งมะลายยายอยากว่าสั่น <laughs> แล้วก็ตามคำแนะนำเรียกร้องของ FC สแตกแดกตับว่า ให้มาเยี่ยมมายามเซียนหรั่งมะลายยายอยากตอนนี้เพิ่งมาถึงศรีสะเกษครับเดินทางมาจากกรุงเทพเฮาเนาะอุณหภูมิตอนนี้พี่น้อง22 องศาบรรยากาศมาใครบ้างคุณนัท คุณโชคคุณโจ้ไปไหนคุณโจ้โจ้นอนบ่ ใช่ล่ะ โอ้ศรีสะเกษเนี่ยอะไรขึ้นชื่อ พุ่น เสียลังผมมาฮอดแล้วได้ครับนี่
เอาฮอดได้
มาฮอดตลาดแล้วนี่
เป๊ะครับไอ้
เห็นบ่นี่โอ้สูงขึ้นเป็นตะยานเนี่ยในจอผู้ใดเนี่ย
บิวบองบิวบองครับ
บิวบองสวัสดีครับแม่
เจ้าไปตลาด
ตัวจริงนะตัวนี้
แม่สวัสดีครับแม่หูจักเส้นหลังครับบักบิวบองวะครับมันว่าให้ผมมาตลาดเนี่ยไหมเนี่ยผม
ตลาดหอมนี่บ่ ห่วยตลาดหอมท่าเรือ
เจ้าไปยังตลาดหอมโอ้ย
ห่วย
นัดมากิน
บ่แม่นไอ้
ฮะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเจ้าเลี้ยวขวามาเจ้าเลี้ยวขวามามองปั๊มอ่ะ
หำมาศรีสะเกษเนี่ยเขาบอกว่าหอมหอมนี่ดังดังคักมันบ่หอมนี่
โอ้ยที่สุดได้
ที่สุดเลย
ที่สุดเลย
เดี๋ยวไอซื้อไปฝากไอซื้อไปฝาก
ได้ไอ้ที่คอยขาไปทานละพิงว่าน่ะ เนี่ย
โอ้ ไม่พี่น้องพูดน่ะมันเอา สี่โค้งงัวไปถ่ายแล้วพูดน่ะพี่น้อง ของแท้ของแท้ของแท้เอาพ่อกันเด้อ
ครับครับผม
โอ้ย ขี่ตาท่านแกะอยู่ พี่น้องป้องปลายสุขูสุคนครับเมื่อนี้ สแตกแดกตับเดินทางมาที่จังหวัดอีหยัง ศรีสะเกษครับพี่น้องครับศรีสะเกษมาต้องมาซื้อหยัง
หอมแดง
หอมแดงเอ้าจัวจัว ที่เห็นอยู่นี่คือพ่อค้าแม่ค้าหอมกระเทียมเมืองศรีสะเกษทั้งนั้นนะครับนี่คือบรรยากาศพี่น้องครับวันนี้เรามีนัดกับเซียนหรั่งมะลายยายอยากเขาบอกว่ามื้อนี้เพิ่นนัดผมมากินซอยจุ๊คาโครงของแท้เดี๋ยวเราไปมวนไปจวดกันเลยพี่น้องครับไป โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องครับ ทีมงานเซียนหรั่งมะลายยายอยากอันนี้มีปกติมีจะคนเหรอครับทั้งเบิดนี่เลยแม่นบ่
แมนแมนแมนครับปกติกะสิมินแหละครับหลักๆอันนี้ก็สิเป็นเซียนหยองครับ
โอ้ตากล้องไอ้จำได้
เป็น แมนแมนครับเป็นผู้เริ่มก่อตั้งเซียนหรั่งมานำกันครับแล้วก็มีจานโอก็เป็นผู้เริ่มก่อตั้งมากันฮะอันนี้น้องฟองครับเป็นสมาชิกใหม่ อันนี้ก็สิงโตครับผมรุ่นแรกหนึ่งในสมาชิกเซียนหรั่ง พี่อันนี้ก็น้องออฟครับเป็นรุ่นแรกๆคือกันครับผมอันนี้ก็บักบิวครับ
อันนี้ก็ พี่นะ ท่านได้ตื่น มานี่กับเมื่อกี้นี่ไปแวะศรีสะเกษเอามาฝากนี่แหละบ่มีหยังเออล่ะ
ซื้อหอมฝากคนศรีเกษ
ครับผมกับคนศรีสะเกษเนี่ยครับที่จริงออกไปนิดน้อยเดียว
นี่ล่ะเอามาฝากตัว นัดกันไว้พี่น้องครับก็เลยเลิกงามยามดีก็เลยมาน้องว่าเพิ่นอยากกินก้อยคาโครงว่าซั่น ก็เลย ทางนี้ซื้อไว้ถ่ายแล้ว
แมนครับผม
ซื้อไปซื้อโค้งมันมาเลยบ่
ไปซื้อโค้งมาเลยครับเพิ่งขายแล้วประมาณ 2:00
แมนผู้ใดเป็นคนซื้อนี่
ครับผมกันนี่แหละครับออกเงินกันครับไอ้ต้อนรับไอ้แมนแมนแมนครับ
แต่ว่าไอ้บ่ต้องใจเนาะ
หลังไม่ไอ้หลัง
อุ้ยบรรยากาศวันเฮามามันต้องนั่งผิงไฟคุยกันจักหน่อยพี่น้อง
กองไฟไหว้เรา
ปาดตะเศร้าเลยบ่สัว เรียกคำดิ่งนี่ครับประเพณีอีสานบ้านเฮามาพอกันต้อง จังซี่กันครับจุอากัน
มันโซฟา
อันนี้ของทุกผม
บูย่า
บูย่า
เอาไหม
เอาไหมคนละอันบอก
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ยหอนท้อง
ใช่ไหม เอาให้เบิดดิ มันบ่คือเอาอีกมันบ่คือต้อนรับ
นั่นแหละเจ้าสิบ่คือน่ะคลิปอ่านสิบ่คือบัดนี้ต่อไป ย้ายได้ที่แล้วได้ดู
จังได๋คือซื้อเซียนหรั่งนี่ครับ
ครับผม
เซียนหรั่งมะลายยายอยากที่ได้ซื้อนี่
มันเริ่มต้นมาจากว่าคำว่าเซียนหน่อยคำว่าเซียนบ้านเฮามันก็แปลว่าแบบผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานประมาณแบบ
อ๋อ เซียน
เซียนนะครับ
ภาษาจีนเนาะเซียนเนาะมันบ่
แมนแมนแมนครับเซียน
พวกคือเซียนแต่ว่า
ครับกับลังกับเป็นผมเลยเป็นฝรั่งเป็นอย่างนะครับ
เดี๋ยวบางคนอาจจะดูเซียนหรั่งมะลายยายอยากมาเยอะอาจจะคิดว่าเขาเป็นเด็กชาวบ้านอีสานธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆแล้วนี่แต่ละคนนี่บ่ธรรมดาอยากให้รู้ว่าพวกเขาแต่ละคนนี่ มีความสามารถแล้วก็โดดเด่นอีหลี บีบอง
อย่างเช่นเซียนหรั่งเนี่ยครับเป็นผู้
คนนี้เซียนหรั่ง
ครับผมเซียนหรั่งครับผมเป็นผู้กำกับ รักหนูไหมแล้วก็
นี่
เป็น
ไปดูตัวอย่าง
ครับ
เป็นผัวน้ำกันเบิดนี่ล่ะ ตอนเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดน้ำกันอยู่เลี้ยงซอยกันนั่นล่ะ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับครับผมแล้วก็เป็นนักแสดงไทยบ้านคนที่สองครับไอ้
ครับ
อดีต art direct
ครับ art direct ครับผมคนต่อไปครับเซียนหยองครับ
ริเริ่มคำว่าไทยบ้าน The Series ก็คือคนนี้ครับดูก็เป็นศิลปิน
บ้านผมเลยเนี่ย
เป็นศิลปินนักร้อง
ไอ้เคยฟังเพลงผมปะ
เคยมัก
กลับมาได้บอ
จักหน่อยนะ
กลับมา
ต่อเลยเราประวัติ
กลับมาได้บ่ อ้ายบ่อยากอยู่คนเดียว
ไอ้มาฮอดศรีสะเกษแล้วแนวที่ขาดไว้เลยไอ้
นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการเฮ็ดแจ่วบองครับ
แมนครับผม
แมนโดยเฉพาะ
มียี่ห้อเนี่ยของผมเบิดละ
นะครับโดยเฉพาะแจ่วบองตลาด
จำนี่พี่น้อง
จุดมาลง
จำนี่ เขาเหนียวลงยาก อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็ได้
บอกคำพลังมือ
แกงดิ
คือมันมีความหอมของสมุนไพรแท้ๆบ้านเฮานะ
เพราะว่า
แล้วกับปลาแดกมันบ่โดดออกมามันคือมันกลมกล่อม
บ่โดดอะเนาะมันตายแล้วเนาะ
โชคมาโชค
เดี๋ยวใส่เข้าไปชิมกับเรา
จะเป็นของเรา
สองอึกพวกนี้ไหม เป็นไง
ต้องลงยางละไอ้
อ๋อ
ทางเท่าเขาบ่ถึงไงเดี๋ยวทางรถเพิ่นสีอ้อมไปอีกฝั่งนึงครับเดี๋ยวเฮาต้องยางลัดไปนี่ไอ้เข้านี่บ่แม่นไป ว่าแล้วว่าทางมันลำบากอีดีเพื่อนละไอ้ไปว่า
อันนี้ก็ออกนี่ออกขวา
ออกขวานี่เลยพ่อถนนเลย เดี๋ยว ยายขอกัดข้าน เดี๋ยว แม่นมองให้จอดรถก่อน
ว่าคัน
นี่ มันใช่ขี้ไหมเนี่ย
แม่น
งานอยู่ขี่
ของเก
ก็มันเข่าซ้อยนี่บ่
อย่า มา
พี่น้องหอดทางสามแพร่งครับ
เอาที่ไอ้เขาเดาตามมันนี่เลยครับแต่เกิดผมโยนเป็นไงนี่เขาไปทั้งพี่ไอ้แต่เกิดเขาโยนเป็นขอบเขาไปทั้งพี่
โยนมือเจ้าของ
แม่นไอ้เอาไอ้โยนก็ได้เอาใส่ว่าเชื่อใจผมไอ้โยนก็ได้
ว่าทุกผมโกงอีก
แม่นแต่จะว่าผู้วงโกงอีก
เอาโยนเลย
หนึ่งสอง นะไปทั้งพี่ไอ้
เดี๋ยว ขี่มานี่
ขี่ไอ้
มันแมนนี่นี่
ต้องชิมมึงได้จังดีหัว
เจ๊ใหญ่ยังกินนี่นะเออ
อายมันเปียก เนี่ย
มึงก็มาเจอกองเปียกเลยนะเอีย
ไม่ได้สิกาจัง
เวลาเราจะตีเข่าหรือไปนวดข้าวเนี่ยจะเอาน้ำใส่ผสมสูตรแล้วก็ไปราดแล้วก็เอาเข่ามาตีหรือว่าไปหากุจีเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เขา ที่ทำนั้นไม่ใช่ว่าขยะแขยงบ่ได้อย่างแต่ว่ามันเป็นของคู่กันของคนอีสานถ้าเราไปหากุจีนี่เราต้องดูว่า ขวยไหนมันจะมีหู้มีอย่างอยู่หลายๆนั่นแหละแต่ว่ามีกุจีแล้ว
ไอ้กินปลาแดกกับขี่ง่ายผมมึงได้
อันนี้ก็เหมือนเพี้ยบัวอย่างนี้แหละ
อย่าว่าไอ้
อย่าว่าเถอะ
อย่าว่าไอ้ ปึ๊บ
พี่น้องมาบัดนี้มาตุ่มมาโฮมกันบัดนี้ก้อยคาโครงหมายถึงว่า เวลาเฮาเชือดแล้วเนาะเชือดเอาเครื่องในเอาหยังออกแล้วต้องการความสดคักๆ
แม่น
ต้องการความสดคักๆพี่น้องคนอีสานก็สิเอาพริกเอาเกลือ หลังจากหั่นเสร็จแล้วนี่ไว้ที่นี่เลยกับปรุงข้านี่เลยพี่น้อง
อันที่จริงมันจะมีเลือดคางโค้งครับเขาเจ้า
จะมีเลือดน้ำ
แม่นครับเลือดคางโค้งเขาเจ้าก็ก้อยข้านั่นเลยครับ ก้อยข้าเลือดคางทองเลย
วันนี้จะให้ดูว่าดีแท้กับดีที่กรุงเทพผมเอามาจากกรุงเทพ3 อัน
ก็เป็นยังไงไอ้
ที่คนละอย่างเลย
มันก็เป็นยังไง
มันคนละอย่างเขาเจ้าเหมือนเขาเจ้าว่าเอากระเพาะมามัดอย่างใส่ซื่อนี่
บ่ต้องมาพูดอะไรที่เตือนดอกกันหาถ้วยปั้นเนี่ย
เอาล่องของแท้พี่น้องอยู่ทางศรีสะเกษเพิ่นเนี่ยของแท้ของ นี่เห็นป่ะ
อันนี้บีแท้บีแท้
เห็นป่ะ
แม่นนี่จอใหม่เลยอันนี้พวกบี
สอนมาดูสอนมาดู
เอ้าไอ้เควินสวัสดีครับ ว่าขอก็เห็น
แล้วเลี้ยวมาทางผมเด้
พี่
นั่นตัวกลัวเลยตัว
อุ้ยไปอยากชวนได้บีแท้ดิเจ้าหลด กินของว่าแซ่บแท้ละมึงวันนี้
เอาศรีสะเกษให้เราสด บางทีบ่มักขมอีกซ้ำมัน
ขมเลยเนาะ บ่แท้เนาะ
เอาเจ้าสั้น ของเจ้าของก็จิ้มหน่อย
ไปจะของจิ้ม
ลูกก็ดอกกินแล้ว
มันขมคนละอย่างว่ะ
มันมา
ลงเรียกไหม
ลง
อันนี้ ดีแท้
อันนี้บีแท้
แนะนำน้องๆดู กูขี่รถกลับกัน
อู้บักพร้าววะนี่เนี่ยโอ้พี่น้องครับ
อันนี้ใส่ป่ะเนี่ย
นี่แหละเพียมัน
เพีย ใช่ไหม ลูกหลานยายเดินงานให้
ยายเดินงาน
มานี่มานี่คำว่าก้อยเด็กมันคืออย่างเช่นหลัง
ก้อยเด็กมันคือว่าปกติแล้วการขางัวแถวบ้านเฮานะครับไอ้มันสิขาตอนช่วงเที่ยงคืน ไล่ตั้งแต่4 ทุ่มขึ้นไป4 ทุ่มขึ้นไปเขาเจ้าสิเริ่มขางัวขาหยังถ้าอยากกินสดๆเขาเจ้าก็ก้อยดึกๆช่วงเที่ยงคืนช่วงหยังตีหนึ่ง
นี่พี่น้องพี่แท้บ่ล่ะนี่
เพียแท้ครับ
แม่นอยู่บ่
ครับเพียบ่แท้แล้วข่อยพาไปเอากองนั่น เพียแก่เลยนั่น
เอาต้มจังน้อยเนาะบ่คือเพียในกรุงเทพถ้าเพียในกรุงเทพมันสิบ่มีหญ้าปานใด
ครับเพียวันนี้หญ้าล้วนๆครับบ่มีขี้
ไก่เขา
เกิดกันแล้ว
ไป
นั่นแหละมันเป็นเวรเป็นกรรมนี่
ลงไปข้างล่างของเขาแหละ โอ้นี่พี่น้องจำแบบบ้านเฮา
ของจริง
เยี่ย
ลูกหลานแก่ข้าว
อย่าเดินงาน
บูยา สูตรแก้วสูตรแก้ว เนี่ยถ้าเฮ็ดแก้วนี่ เนี่ยมันต้องเพียแท้ๆสิพี่น้องครับ
โอ้ยพุ่นอ่ะปาดคาโค้งเลยย่าง
ว่าเหรอตัว
ก้อยคาโค้งของแท้พี่น้อง
นี่ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
ก็ได้แน่ใส่ชุด
ตามสเต็ปแล้ว ปิดตีน
ให้ยังนี่
30 กีบพันตับครับ สูตรไอเลยที่นี่สูตรไอเลยที่นี่
โอ้เราเป็นคนกินสูตรบ่
แมน
คุณอ่ะ
โอ้ยพี่น้อง ฝากของปากได้เลย
ปุดปัดปุดปัดบุญแล้ว
มือกระสั่น
เจ็บกับโน่เอ้ยเกี่ยวแล้ว นี่โดนไปดิ
ผมโดดด้วย
โดนเลย
ก็เป็น วิถีชีวิตเป็นว่าทำกันกินได้พี่น้องได้ผู้เพิ่นมามักดิบกะเพราะว่ากันเนาะ
มักไผมักมัน
มักไผมักมันพี่น้องเป็นว่าทำกันกินมาแต่ปูตะญาพุ่น
ตะปูตะปุ่น มันกึดกึด
นะ
มันเดียด
ด้านหลังเอายังนี่
แกแล้วครับผม ต่อไปลงพักได้ไอ้บ้านนี้
ชูกันนะ
จิ้มแซ่บไม่ดีหน่อยพอ
นี่
ของจริงไอ้มันกินข้าวไงดีเด้หลัง กินแบบสิ่งไงเลยล่ะ ชูเฟื่อย
ชมครับ
ตาดมองเสียพร้อมเด้
แต่เรามองเสียพร้อมเลย
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
ชูเฟื่อย
สองขีดกูเนี่ย
บ่เคยเห็นต้องมาที่ว่าคนขี่มังย่องจริงๆแล้ว
แม่นครับขี่มักย่อง
น้ำปากน้ำข้างบัน
เขาบอกว่า
ถึง
เอาหำแก้ข้าวแล้ว ยายเดินงานให้เดี๋ยว
แกเข้าแย่เนี่ยนะ
น้ำใจยายเดินแท่นก็ได้
ยายเริ่มเดินดู
ช่วง10 โมงไปเริ่มมาเห็นยายแล้วดิ
นี่แยกแรกอยู่ข้างพังนี่จะไปล่างนานะ
เรา
จวด
ยำกันเลยบ่เลย
นี่ครับต้อนรับพี่ๆน้องๆครับ
มันมารับ
เอาที่แบบว่าให้มันเหนือกว่าหลังเลยให้มันเหนือกว่าเขา กูบ่งองหรอกกันนะ
พี่น้องโอ้ย พูดครับ
พอดีครับ
สุดนะ น้ำจิ้ม ผงบ่หลายเกินไป
เนี่ยจางม่วง
น้ำปลาบ่หลายเกินไป เพีย บ่หลายเกินไป
จะดีเหรอ
รวมๆแล้วก็คือบ่แซ่บ
สูตรพระบงนี่บ่มีอย่างไรเลยเจ้าเห็นผักอยู่นี่บ่ ใช่เบิดเลย
แต่ทางสปป.ลาวนี่เขาเจ้าใส่ผักได้หลายเลย
แม่นผมมักใส่ผักหลายเพราะว่าเขตทั้งผมมันยโสแม่ไอ้มันติดมุกแม่มันได้แบบอิทธิพลมาจากลาวแบบค่อนข้างแบบสิหลายนะ ผักก็เลยใส่หลาย
พูดถึงวัฒนธรรมการกินแบบอีสานแบบนี้นะครับพี่น้องครับเขาเจ้าเอิ้นว่าเวลามีงานบุญงานเทศกาลเนี่ยคนอีสานก็จะมีการล้มวัวเพื่อที่จะจัดสรรปันส่วนบ้านเขาก็คือแบ่งพูดเนาะครับ
ปันพูด
ปันพูด ส่วนงวดตัวนี้ราคาสมัยก่อนเนี่ยราคาประมาณ 5,000 จังสิ ออกคนละ100ก็ที่ออกกัน ได้50พูดก็แบ่งพูดทุกชิ้นส่วนก็จะแบ่งเป็น50 ชิ้นก็แบ่งกันไปเวลางานบุญงานเทศกาลของคนอีสานเนี่ยมาตุ่มมาโฮมกันมาซอยกันฟักมาซอยกันลาบและใครแขกที่มาในงานกินกันนะครับพี่น้องสาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีจังน้อ โอ้ย บอกเกรงใจผู้บ่าวนะ เพียงตาน้อยยิ้มไม่ค่อยเสยนะ ระวังเลยนะผู้บ่าวจะนี่คือก้อยคาโครงเนาะ จริงๆแล้วเวลาเราไปทำ เชือดมันจะมีเลือดติดอยู่ในโครง
จริงๆเขาบ่ต้องมาใส่เลือดไปเลยครับมันจะมีเลือดคาโครงอยู่
เป็นไง
ไม่รู้ว่าผู้อื่นจะมักบ่แต่ข่อยมักไหม
จริงมาแล้วนี่แหละว่ากินแต่ละนี่
นี่แบบชุดบ้านๆได้รสชาติบ่ได้จัดจ้านบ่ได้หยังครับ
จริงเลยครับ
เรียบร้อยเบิกบ่ครับ
อันนี้คือหยัง
เดี๋ยวเฮาสิเปิดโค้งครับเปิดโค้งแมนครับเปิดโค้งเพื่อให้มันตักกินในทุกคนครับครับครับ
แล้วเขาจะเอาส่วนนี้ไปสู้วี่
แมน
โอ้ เร่งตัวนี้
ชัดเลยกระเทียมพอดี
มาพี่น้องมา
ต้มแม่ซีไหม
นั่งนั่งนั่งพี่น้องเอ้ากินน้ำกันอันนี้ขมองขมอง
มก มีอย่างแน่อันนี้ต้มก่อนนะครับต้ม ขมต้มขมอันนี้คืออย่างย่าย
มงมอง
ฮะ
มงมอง
คืออะไรมงมอง
มกจะมองนะ
โอ้
ฝีมือเซียนหรั่งที่มะลายยายอยากครับอ่ะ จัดเลย
โอ้ต้มนะ
ของแท้ปะ
กินหอดบ้านแล้ว
เสียบไร
กินหอดซื่อๆครับ
ตุกจะบอกอียาย
ยายกินบางวัน
ต้มไหมกินหอดย่ายเลย
แซ่บบ่
แล้วก็เสียบคนนี้ แซ่บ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 
เมืองหนายายด้วย
แต่ว่ายายบ่เดินแล้วงาน ผมแซ่บ
12 ปีแล้วกับ62เหรอ
ผมแซ่บไปเลย
เอาให้พี่จอบกินนะ
จำกินสมองปะ
เออ
มาหัวน้อย
หัวน้อย
เอายายเดินงานนี่ยายแล้วกิน
มาแล้ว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 
เออว่าแมงไข่ตุนว่ะ
อุ้ยเห็นเบิดนี่ไหมเห็นเบิดตอนนี่ไหม
ก่อนเลยเด็
โอ้ได้อยู่เด้เนี่ย
แซ่บ ได้การบ่ได้ ได้ปรุงไหม
ได้กินได้แซ่บเนี่ย
สดเลือดจังบาทกันนะ นี่มักแห้งในสดเลือดเนี่ย
โอ้ยเป็นอย่างมันคือหมักมิ้นแท้
เมื่อตัวกูว่าบ่ได้เลี้ยด้วยแหละบ่ทันมันบ่วงอยู่ มันเลี้ยปิดไฟ
ตอนนี้เดี๋ยวแกล้งกับมีซีรีส์ป่ะฮะผมเห็นอยู่มีซีรีส์
มีซีรีส์ครับ
แบบว่าแบบสั้นๆนะไหม
มีซิทคอมมีซีรีส์
ซิทคอม
กำลังทำอยู่แม่นครับ
แขวกูกินออก
สดบังไฟนี่เพิ่นเบิ่งนั่นน่ะเอ้า
ต้นตำรับบังไฟมา
แม่นครับต้นตำรับนะครับ
บังไฟล้านนี่บังไฟ
ได้คือ นี่แหละไฟ10 ล้าน
โอ้ย
เป่าลมเป่าลมไฟเซียนหรั่ง
ขึ้นสูงลงซาซาได้เวลาหลายๆพร้อมแล้ว3 2 1ไป แตกหัวแตกหัว
เทียนรุดเทียนรุด
บังไฟแตก
เพราะว่าบังไฟผีเอียดอ่ะ มีหลุดมีหลุด เราเห็นบังไฟเก่งที่ยังนี่เด้
บ่เคยจูดเลยเด้
นี่จะกินแบบพริกล้วนๆเลย เอาเครื่องซ้อนเพราะไอ้
ยาย
นะลูกหลานยายจะเป็นผู้จูด
ไปแล้วครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนรู้ไปแล้ว โอ้ โอ้ตัวนี้
สู้
ไปสู้ไป
กินพริกมาอยู่เลย
ไปไปอย่าเบิ่งบังไฟผีเอียดบัดนี้
อย่างนั้นมาเนี่ย รุ่นนี้เนี่ย
อันนี้บังไฟลั่นเลยเด้เนี่ย มันสิติดตอนเด้ ถ้าติดตอนในสะดุดเลย
ขอให้ทีมงานอิทเทวดาจงโชคดี ขึ้นสูงๆลงช้าๆได้เวลาหลายๆ3 2 1ไปต่อสดถอดออกจากหู
ที่บ่ดังนะ
ค่อยเนี่ยค่อยขึ้นค่อยเนี่ยค่อยเนี่ย
บ่บ้านใครนี่
เกียร์ไร เกียร์ไรเนี่ย
ตาเลย
ซ่อนไหมซ่อนไหม
ซ่อนไหม
เอาครับ ซ่อนไหม
มันบ่อยากหัวได้อยู่ เกือบสุดล่ำมันนะมันหัน
ต้องก่อนจะแกมือไฟล้านได้เบิ่งเมื่อกี้ย้ายแล้วบังไฟแสน นี่สิบังไฟล้านบานเนี่ยบังแรกแตกไป บังแรกหางวิดห่านแล้วว่าแตกบังนี่ละไอ้ แตกอีกบังหนึ่งไอ้ยับบอกได้ดีแล้วไอ้เพื่อมันแตกอีก ขอให้ทีมงานหลานยายจงโชคดี
มักข้าวล่มบอกเลย นี่ สู้ไป เวลาของเด็กแก่งว่างเฮ็ดอีหยังเฮ็ดคอนเทนต์
ปกติ
ที่บอกเมื่อกี้เฮ็ดคอนเทนต์คิดงาน
แมน
ถ่ายคลิปกันนะเนาะถ่ายคลิปกับงาน เนาะ
เป็นอะไรเฮ็ดนี่
เออดีดีดี
แมนแมนแมนปกติคนเรามันต้องมีงานอดิเรกเนาะไอ้เด็กงานอดิเรกเป็นยังไงว่างๆว่าง
ว่างอีหรือไอ้ก็มักเล่นเกมมักเล่นเกม Free Fire โหลดมาเล่นร้านผ้าเล่นนั่นแหละลูกร้านบ้านเล่น
ก็เลยติดเลยบาทนี่
ติดเลยติด Free Fire บ่ติด Free Fire ล่ะ มันต้องการหยัง กินข้าวอิ่มแล้วก็งานอดิเรกเนาะ
ไม่ครับนั่งเล่นจักหน่อย
เล่นหน่อยอาหารย่อยอาหารย่อย
แม่น
ของทีมเฮาฮะกินตรงนี้เขาไปนั่งเถียงหน้าคุยกันมวนๆเนาะ
ได้ครับผม
แซ่บๆเลยพี่น้องไปไปไป
กินข้าวแล้ว ปกติ Free Fire เล่นบ่นี่
เล่นไอ้
เล่น
นี่เด้
ใส่
เนี่ยเสร็จที่หนึ่งกันได้นี่
โอ้
เสร็จได้แชมป์มาได้เนี่ย
นะครับ
ควันเลยเด้อ
ครับโอ้ กำลังมันเลยครับพี่น้องกำลังมันเลยครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่โหลดนะครับโหลดฟรีและไฟล์นะครับเล่นง่ายจบไวมีกิจกรรมตลอดทุกเดือนนะครับ กิจกรรมใหญ่อีกหนึ่งกิจกรรมของ Free Fire ครับกับกิจกรรม Booyah Day นะครับแจกไอเทมเยอะนะครับกว่าที่เคยด้วยผู้เล่นจะได้สัมผัสกับคำว่า Booyah ในแบบฉบับของตัวเองนะครับ Free Fire เล่นง่ายจบไวนะครับมีกิจกรรมตลอดทุกเดือนนะครับโหลดฟรีแล้วก็ไฟเลยพี่น้องครับโหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Google Play นะครับเอานี่เล่นแล้วตัวนี้
สีแชมป์
มา
มันโหลดยังไงกว่า
นี่อุ้ยโหลดง่ายๆนี่
เอาคือมี
นี่แอปเนี่ยคำว่า App Store เนี่ยกดเข้าไปเนี่ยกดตึ้งเข้าไป นี่เขาก็พิมพ์คำว่านี่ฟรีแล้วก็ไฟล์นี่มันขึ้นมาเลย Free Fire นี่ตัวก็กดนี่เข้าไปจึ๊บ โหลดตรงนี้เลยกดปุ๊บเนี่ย ของไอ้โหลดมาไว้แล้วมันจะเป็นสิ
นี่เลยไอ้
Booyah นี่ Booyah เอ้ โอ้ชนะ
ตาแรกอะ
ถ้าชนะได้ Booyah ขึ้นมาอย่างนี้เลย เอาละครับอย่ารอช้านะครับมาจอยกับเกม Free Fire นะครับไปกับพวกเรานะครับกิจกรรมสนุกๆเต็มเลยนะครับผู้ชมครับแถมแจกไอเทมฟรีแทบทุกเดือนนะครับจะสายเอาตัวรอดหรือว่าสายแฟชั่นนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับแอบบอกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบดูการแข่ง e-sport ก็มามันได้ที่นี่นะครับนี่โหลดฟรีและไฟล์เลยนะครับทั้ง App Store และก็ Google Play นะครับมวนพี่น้องมวนนี่ โอ้กำลังมันเลยมันเลยเอายายเอานี่มาฝากน้องๆกันนะ โอ้เอามาฝากโอ้ยนะครับขออนุญาตเอาไปแบ่งกันเด้อ
ขอบคุณครับผมเอาสิ
นี่ มอบให้ไปแจกกันเลยเป็นหมวกสแต็กเนาะหมวกสแต็ก
เอาสีดำด้วยถั่ว
พี่น้อง
กำลังสีท่วง
เสือขมตายบ่เอาเรื่องครับพี่น้องนี่ข้างหลังไม่ขมตายบ่เอาเรื่องรุ่นแรกครับนี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
เฮ้ยคือเท่ ดีใจหลายนะครับได้มีโอกาสได้มากินซอยจุสมกับ FC เด้อครับพี่น้องเด้อสมแล้วนะครับที่มีโอกาสได้มากินแบบซอยจุคาโค้งก้อยคาโคงอีหลีเนาะเซียนหรั่ง มะลายยายอยากต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมื้อนี้มีหลายช่องที่อยู่ตรงนี้นี่แหละครับได้มาเห็นพี่เห็นน้องได้มาร่วมตัวกันม่วนๆครับบรรยากาศแบบนี้นะครับบ่ได้เจอกันบรรยากาศแบบนี้โอ้2 ปีเลยตั้งแต่โควิดเนาะพี่น้องครับอ่ะและที่ขาดไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับมาจอยเกม Free Fire กันนะครับม่วนๆพี่น้องกดฟรีแล้วก็ไฟล์ได้เลยนะครับทั้ง Google Play แล้วก็ App Store ได้เลยนะครับตอนนี้เขาจะมีไอเทมใหม่ทุกๆเดือนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายแฟชั่นหรือว่าสายเอาตัวรอดก็ได้นะครับหรือว่าใครที่ชอบดูกีฬา e-sport นะครับก็สามารถมามันได้ที่นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆเนาะบักลาเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อโอ้ยขอบคุณหลายๆครับอ่ะลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า